สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่าเพราะอะไรกับเพื่อนหลายคนถึงไม่ขับบิ๊กไบค์ในช่วงหน้าฝน อย่างแรกเลยนะครับบิ๊กไบค์ที่ผมกับเพื่อนนิยมใช้เนี่ยก็คือรถตั้งแต่ สามร้อยซีซี ไปจนถึง ห้าร้อยซีซี นั่นเอง แต่ผมกับเพื่อนไม่นิยมขับในช่วงหน้าฝนเพราะอะไรมาฟังกัน อย่างแรกเลยนะครับ อย่างที่รู้กันรถบิ๊กไบค์ไม่ว่าจะเป็น sport naked touring เนี่ยนะครับ เวลานั่งเนี่ยนะครับมันจะต้องเป็นการนั่งค่อมแบบนี้ ซึ่งการจะใส่เสื้อกันฝนแบบนี้เนี่ยก็ต้องซื้อเสื้อกันฝนแบบที่เป็นเสื้อกับกางเกงนั่นเองที่แยกกันทำให้เกิดความยุ่งยากนั่นเองนะครับ รวมไปถึงอีกสิ่งหนึ่งที่ผมกับเพื่อนคิดเหมือนกัน ก็คือในเรื่องของยางนะครับ เนื่องมาจากยางเนี่ยในรถ สามร้อยถึงห้าร้อยซีซีเนี่ยที่เป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยถือว่ามีราคาแพงมากๆนะครับ เรียกได้ว่าหลายยี่ห้อเนี่ยจะเริ่มต้น สามพัน ถึง หกพัน นะครับ ถือว่าแพงมากๆ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าหากเราวิ่งในช่วงหน้าหนาวนะครับ หรือในช่วงปกติที่ไม่ได้เป็นหน้าฝนเนี่ย การใช้ยางทั่วๆไป หรือใช้ยางที่มีอายุการใช้งานปานกลางนะครับ มันก็ยังวิ่งได้ที่ความเร็วไม่สูง แต่กลับกันนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเรื่องยางเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เพราะรถแบบนี้เนี่ยมีขนาดน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างมากนะครับ ต่อให้เป็นยางใหม่หรือยางดีเนี่ย ถ้าขับหน้าฝนเนี่ยยังไงก็มีโอกาสลื่นนั่นเองนะครับ กลายเป็นว่ารถช่วงหน้าฝนที่ผมกับเพื่อนเนี่ยใช้ในการออกทริปก็คือรถเวฟนะครับ ที่นำไปติดชิวหน้าและติดกล่องหลังให้มันเป็นรถทัวริง อย่างแรกก็คือมันเป็นรถที่มีน้ำหนักเบานะครับ และเราใส่เสื้อกันฝนแบบคลุมครึ่งตัวได้ หรือถ้าใครนึกภาพไม่ออกเนี่ย อันนี้เป็นเสื้อกันฝนคลุมครึ่งตัวแบบที่จราจรเขาใช้ ถ้าเราขับเวฟเนี่ยนะครับ หรือรถเกียร์ออโต้เนี่ย เราจะสามารถใส่เสื้อคลุมกันฝนแบบนี้ได้ มันก็จะบังขาเราได้ส่วนหนึ่ง เอาง่ายๆเนี่ย ขาเราบริเวณหัวเข่าลงไปก็จะเปียกแค่นั้นเองนะครับ รวมไปถึงรถแบบนี้เนี่ย เป็นรถที่มีขนาดน้ำหนักเบานะครับ ถึงจะไม่ได้มี เอ บี เอส แต่ปกติผมกับเพื่อนขับรถที่ความเร็วต่ำนะครับ และยางเนี่ยต้องบอกว่าราคายางของรถเวฟเนี่ยถูกกว่ารถบิ๊กไบค์หรือรถพิกัด สามร้อย ห้าร้อยซีซี ค่อนข้างมากนะครับ ยางคู่หนึ่งเนี่ยเต็มที่ไม่เกิน หนึ่งพัน เป็นยี่ห้อดีๆนะที่เกาะถนนดีๆ และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมผมกับเพื่อนหลายคนถึงไม่ขับรถ สามร้อยซีซี ถึง ห้าร้อยซีซี หรือรถบิ๊กไบค์ในช่วงฝนตกนั่นเอง